ช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่เราได้มองเห็นตัวเองได้ใกล้ที่สุด ใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่รัก สนุกกับไอเดียใหม่ๆ ด้วยพลังสร้างสรรค์ สร้างสมดุลให้กับชีวิต และใช้ทุกวินาทีให้มีคุณค่า กับการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ถ้าหากความสุขอยู่ที่การเลือก ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ปรนนิบัติผิวหน้าด้วย Extraordinaire Supreme ด้วยคุณสมบัติของคอลลาเซน เอกสิทธิ์เฉพาะของ ULTIMA II ช่วยเสริมประสิทธิภาพของคอลลาเจนในชั้นผิว คงความชุ่มชื้นและปรับสภาพผิวให้เรียบเนียน อ่อนเยาว์ อย่างเห็นได้ชัดเจน ปลุกกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว และเติมเต็มความชุ่มชื้น เพื่อผลลัพธ์ของผิวที่แลดูอ่อนเยาว์ได้ใน 7 วัน ความสุขที่ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อน
Extraordinaire Supreme Skin Reborn Made Possible in 7 Days.